ปวดฝ่าเท้าควรทำท่าแบบไหนครับ
ให้คุณนะครับเอาขาข้างที่คุณต้องการบริหารนะครับไขว่ห้างมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามือของเรานะครับจับปลายนิ้วของนิ้วเท้าอย่างนี้นะครับ ยืดขึ้นมาอย่างนี้ฮะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ อีกด้านหนึ่งในการนวดคลึงนะครับ นวดคลึงตำแหน่งที่มันมีบริเวณที่มีอาการปวดนะฮะทีนี้ขณะที่เรานวดนะครับ คุณสามารถ ขยับในช่วงของนิ้วเท้านะครับ ผมขึ้นลงได้นะฮะผมขยับขึ้นขยับลงได้เลยนะครับ อย่างเช่นคุณปวดตรงนี้ให้คุณกดตรงนี้ฮะค้างไว้แล้วคุณก็ขยับอย่างนี้ฮะขึ้นลงได้ นะครับผมหรือจะค้างไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็นวดคลึงอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ทำประมาณเรื่อยๆนะครับผมประมาณสัก 1-2 นาทีได้เลยนะครับจนกว่าอาการจะเริ่มดีขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วคุณให้คุณใช้นะครับมือของเรานะครับผมคล้องมาอย่างนี้นะครับผม คล้องมาตามซี่ของนิ้วเท้าอย่างนี้นะครับจากนั้นให้คุณพยายามหมุนนะครับ หมุนเป็นรูปเขาเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็ตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้ก็ได้ นะครับหมุนเท่าที่ได้เนาะโอเคเพราะมันจะเจ็บในช่วงของง่ามตรงนี้นิดนึงนะครับค่อยๆหมุนนะครับผม ต่อจากนั้นนะครับให้คุณพยายามบริหารช่วงบริเวณ กล้ามเนื้อช่วงฝ่าเท้านะครับเพราะฝ่าเท้าของเราที่เป็นปวดเพราะว่ากล้ามเนื้อของเราไม่ค่อยแข็งแรงนะครับท่าหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้บริหารเลยก็คือนะครับอย่างเช่นถ้าคุณเป็นด้านนี้นะครับถ้าคุณเป็นด้านนี้ให้คุณพยายามนะครับผมนะเขย่งเท้าขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ก้าวอีกขาข้างหนึ่งขึ้นมาอย่างนี้อึ๊บ นะครับผมแล้วก็ถอยอึ๊บแล้วก็ปล่อยนะครับผมฟึบขึ้นมาเขย่งขึ้นมานิดนึง นี่ฮะนะฮะฟึบแล้วก็ปล่อย มันจะช่วยบริหารช่วงกล้ามเนื้อฝ่าเท้าของคุณให้มีความแข็งแรงขึ้นนะครับผมเพราะว่ายืดอย่างเดียวหรือบริหารอย่างเดียวเนี่ยฮะมันก็อาจจะไม่ค่อยได้ช่วยนะครับคุณต้องทำให้กล้ามเนื้อของคุณนะครับมีความแข็งแรงขึ้นมาด้วยนะครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับคุณสามารถทำสลับกับท่านี้ได้นะครับคือท่าคุกเข่า นะครับนี้ ท่าคุกเข่านั่งมาอย่างนี้ฮะนี่ฮะมันก็จะค่อยๆยืดคลายในตำแหน่งช่วงตรงนี้นะครับขณะที่นั่งแบบนี้คุณอาจจะใช้มือนิ้วเนี่ยค่อยๆนวดอย่างนี้ก็ได้ นะครับผมค่อยๆนวดคลึงๆได้นะครับผมหรือว่าใครมีลูกบอลนะครับเอาลูกบอลมาเหยียบแล้วก็คลึงหมุนอย่างนี้ก็ได้เลย นะครับผมทีนี้สิ่งสำคัญอีกจุดสิ่งหนึ่งคือคุณต้องพยายามยืดกล้ามเนื้อน่องนะครับถ้าใครมีอุปกรณ์ในการยืดกล้ามเนื้อน่องเนี่ยครับผมนะมันจะดีมากนะครับผมเพราะว่าเอ็นฝ่าเท้ามันจะมีจุดเกาะที่บริเวณช่วงของเขาเรียกว่าน่องเนี่ยฮะมันจะมีต่อในช่วงของไปที่ส้นเท้าแล้วก็ช่วงฝ่าเท้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยืดกล้ามเนื้อน่องเนี่ยฮะฝ่าเท้าคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นเนี่ยฮะถ้าใครมีที่ยืดน่องก็จะดีเลยนะครับค่อยๆยืนขึ้นไปนะครับเนี่ยกระดกข้อเท้าเนี่ยฮะมันจะตึงช่วงน่องนะครับยืดตัวขึ้นมาอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะตึงเปี้ยเลยฮะ มันจะทำให้เอ็นฝ่าเท้านะครับมันจะทำให้น่องของเราค่อยๆยืดขึ้น นะครับผมโอเคลองทำกันดูนะครับ